ถีบกัน ไงลูก ไง ไงโอ้โห อะ ยังไงลูก เล่นกันเบาๆสิลูกอย่าเล่นกันแรง เจ็บ รู้ไหมครับ พอแล้วลูก พอยัง พอยัง นี่ไง พี่โชคจับหัวน้องดิลูก จับหัวน้อง อะนอน อะนอน ทำอะไรอะลูกรวย จ้องอะไร พอแล้ว เลิกเล่นได้แล้วลูก พอแล้วลูกรวย แมวลูกพอละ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 มาหาแม่มา มาเร็วมาหาแม่มา อ่า ไม่มีใครมาหาแม่เลย ไม่มีใครมาหาแม่เลย ไม่เอาลูกพอแล้วพอแล้ว มาโชคมาหาแม่มาเถิดมาลูกมามาหาแม่เลย รวยพอแล้วแม่บอกให้พอไงรวย รวย มานี่พอแล้วลูกมาหาแม่มาหาแม่เร็ว จะโดนตีทั้งคู่เลยนะเราจะโดนตีทั้งคู่ ไอหมูเหม็นเอ้ย